สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ออร่าค่ะ ออร่าขอให้คลิปนี้ดึงดูดผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับออร่า กัลยาณมิตรของออร่า และพี่น้องครอบครัวทางสายจิตวิญญาณของออร่าค่ะ ออร่าขอเป็นตัวแทนในการเป็นภาชนะท่อรับท่อส่งพลังงานจากเบื้องบน เพื่อส่งต่อพลังความรัก พลังงานความเมตตา พลังงานการรักษาและเยียวยาทางกายและใจค่ะ ออร่าขอส่งพลังงานผ่านน้ำเสียง จากการเล่าเรื่องในการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ และขอให้พลังงานของออร่าเป็นกุญแจในการไขทุกปัญหาให้กับเพื่อนๆ และก็ขอให้เพื่อนๆได้พบกับกุญแจที่เพื่อนๆนั้นปรารถนากันทุกคนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากฟังแล้วไม่เข้าใจ ฟังแล้วอึดอัด แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณค่ะ วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะเพื่อนๆ อืม ก่อนอื่นออร่าต้องขออนุญาตนะคะ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดานะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณทุกรูปทุกนามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ออร่าขอเชื่อมต่อพลังงานเบื้องบนพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานละเอียดพลังงานจักรวาล พลังงานครูครูบาอาจารย์ และหากออร่าล่วงเกินประการใดหรือพูดผิดพลาดประการใด ออร่าขอขมากรรมมาณที่นี้นะคะ มาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของออร่ากันในวันนี้นะคะ ออร่ามีหน้าที่ในการส่งต่อพลังงานความรักความเมตตา พลังงานการรักษาและเยียวยาทางกายและใจนะคะ ผ่านการอ่านไพ่ จากการอ่านไพ่นะคะ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอเพื่อนๆที่เข้ามาเพื่อมารับพลังงานบวกๆไปนะคะ พลังงานความรักความเมตตาที่ออร่าส่งไปให้ในครั้งนี้นะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆอืม ดวงจันทร์ผู้อยู่เบื้องหลังชโลมใจ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆน่าจะไปเจอกับเหตุการณ์ บางเหตุการณ์นะคะ ที่ ทำให้เพื่อนนั้น ทุกข์ใจ ทุกข์ทรมาน หรือ ได้ไปเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะ อืม ซึ่ง ปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่ มีผู้อยู่เบื้องหลัง อืม แล้วก็ ตอนนี้ เพื่อนๆได้รับการเยียวยานะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากสัตว์คู่บุญ ที่เข้ามาช่วยปลอบประโลมใจให้กับเพื่อนๆนะคะ อืม ขอขยายนะคะ อืม แล้วก็ ปัญหาทุกอย่างอะค่ะ อุปสรรคปัญหาทุกอย่างมันได้จบลงแล้วเนาะ และตอนนี้ ฟ้าเปิดทางให้เพื่อนๆแล้วค่ะ อืม ไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินทาง ไปไหน หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ ก็จะคลาดแคล้วปลอดภัยนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง มีแม่ย่านางอะค่ะ ช่วยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี้ยไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็แล้วแต่อะ ก็จะแบบ ได้มาอย่างง่ายๆสบายๆอะค่ะ ไม่ลำบาก อืม ทำทุกอย่างที่แบบว่า อืม คนอื่นอาจจะ ต้องใช้วิธี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะแบบ หนึ่ง แล้วก็ไป สิบ เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันอะไรที่แบบง่ายๆสบายๆ หรือไม่งั้นก็จะได้อะไรที่มันอย่างแบบง่ายๆสบายๆอะค่ะ อืม เป็นพลังงานที่ มีความสุข มีความสุขกับ ตนเอง สามารถ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ มอบความรักให้กับตัวเอง อืม มีความสุขอยู่กับ ทุกๆขณะ ไม่ต้องมีใครก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตนเองค่ะ อืม ตัวตนของเพื่อนๆวันนี้เนาะ อืม ว้าว The Sun ขึ้นมาเลยค่ะ ว้าว เพื่อนๆไม่ธรรมดา เพื่อนๆเป็นคนที่ อืม เก่ง เป็นได้ไพ่ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ในสำรับเนาะ อืม แล้วก็เป็นผู้ที่ฝึกจิตแล้ว อ๋อ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในจุดที่ฟ้าเปิด อืม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ อืม ปล่อยวางได้หมดทุกอย่างแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมีคู่ทรัพย์นะคะ อืม ออร่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เพื่อนๆได้พบกับคู่ทรัพย์ของตัวเองแล้วหรือยัง หรือจะมีคนมาหยิบยื่นงานเงินของให้แล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้ายังไม่มี ไม่นานเกินรอเดี๋ยวจะมีคู่ทรัพย์เข้ามา มี เอ่อ คนเข้ามาอุปถัมภ์ มีคนมาหยิบยื่นงานให้ หยิบยื่นการงานการเงินให้อะค่ะ เนาะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรต่อจากนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองทุกอย่าง เพื่อนๆเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีคุณค่า อืม เป็นคนที่มีความมั่นใจ มีพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะ อืม พลังงานตรงเนี้ย มันจะดึงดูดผู้คนเข้ามาเนาะ ดึงดูดคนที่มีพลังงานเดียวกันกับเพื่อนๆเข้ามาค่ะ อืม เพื่อนๆมีออร่ามากเลยอะค่ะ เป็นพลังงานที่มีออร่ามากๆ อืม อืม เอ๊ะ ออร่ารู้สึกว่า เพื่อนๆนะคะ มีผู้คุ้มครองเนาะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอะค่ะ อาจจะเป็นองค์เทพอะค่ะ ที่คอยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆอยู่ก็ได้อะค่ะ อืม แล้วก็ ตอนนี้เพื่อนๆน่ะ ได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว อืม แต่ก็จะมีพลังงานบางอย่างที่คอยฉุดรั้งไม่ให้เพื่อนๆน่ะ เลือกไปในเส้นทางนั้น แต่ตอนนี้เพื่อนๆน่ะ ก็ได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ อืม แล้วก็มีผู้คุ้มครองที่คอยช่วยเคลียร์ เนาะ ช่วยเคลียร์ ช่วยปกปักรักษาป้องครอง สิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาทำร้ายหรือทำลายเพื่อนๆค่ะ อืม พลังงานตัวตนของเพื่อนก็ประมาณนี้นะคะ เอ่อ วันนี้ไพ่ต้องการจะเล่าเรื่องอะไรอะค่ะ เพราะว่าวันนี้ออร่าไม่มีหัวข้อเนาะ อย่างที่บอก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ถูกควบคุม ให้ทาน ธาตุน้ำสมบูรณ์ อืม แป๊บนึงนะคะ ออร่าไม่ ไม่มั่นใจเนาะ เดี๋ยวขอ ขอเปิดขยายถูกควบคุมให้ทานแล้วก็ธาตุน้ำสมบูรณ์หน่อยนะคะ อืม ขอ ขยายหน่อยนะคะ เสียงออร่าแบบอาจจะแหบแห้งไปบ้างนิดนึงนะคะ เพราะว่า อากาศที่บ้านเริ่มหนาวแล้วค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ อืม อาจจะปรับตัวไม่ค่อยทันนิดนึงค่ะ อืม คู่รัก อ๋อ เดินหน้าต่อ อืม ออร่ามองว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆน่าจะถูกควบคุมเนาะ เออ ได้ ถูกควบคุม ถูกจองจำให้ทำอะไรที่อยู่ในกรอบอะค่ะ ประมาณนั้นนะ เออ ไม่ ไม่มีความเป็นอิสระในตนเองค่ะ อืม ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็เหมือนเพื่อนๆเนี่ย ได้มีการทำบุญเนาะ แล้วก็ได้มีการทำบุญ ช่วยเหลือ มีการแจกทานให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างบุญสร้างบารมี อืม ทำให้ตอนนี้ธาตุน้ำของเพื่อนน่ะสมบูรณ์แล้ว อืม ความรักความสัมพันธ์ต่างๆ ตอนนี้มันโอเคแล้ว มันดีแล้วอะค่ะ แล้วก็มองว่า อืม เพื่อนๆมีคนรักเนาะ คนรักในที่เนี้ยอาจจะเป็นทั้ง เอ่อ คนจริงๆ หรืออาจจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกไงล่ะคะ สัตว์คู่บุญหนอ ที่คอยอยู่เคียงข้างอะค่ะ อืม คอยอยู่เคียงข้างเพื่อนๆ คอยช่วยเหลือดูแลเพื่อนๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆน่ะสามารถก้าวผ่าน ก้าว ก้าวข้าม ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้อะค่ะ เพราะตอนนี้บุญมันส่งถึงแล้วเนาะ ฐานบุญของเพื่อนๆน่ะเยอะแล้วอะค่ะ อืม มีพลังงานดีๆ พลังงานที่เป็นแบบพลัง พลังอำนาจอะค่ะ มาเต็มเลยนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ อืม ก็ไพ่อยากบอกว่าให้เพื่อนๆนะคะ เดินหน้าต่อไปได้เลย อืม ให้เลือกทางที่ถูกต้อง แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ รอบๆตัวเพื่อนๆมีแต่พลังงานความรักความเมตตาเนาะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจดีมากเลยนะคะ อืมเพื่อนๆมีพลังที่งดงามมากเลยอะ มีพลังที่งดงาม เป็นพลังงานที่มันอบอุ่นนะคะ อบอุ่นจริงๆ อืม ไม่ว่าใครจะอยู่ใกล้ก็ตามอะ เขาจะรับได้ จะรับรู้รับสัมผัสได้นะคะ อืม แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ เขารับแสงของเพื่อนๆไม่ได้อะค่ะ พอเวลาที่เขารับแสงของเพื่อนๆไม่ได้เนี่ย มันจะเกิด กระจกสะท้อน สะท้อนในตัวของเขา เขาอาจจะไม่ชอบเพื่อนๆ อยู่ๆก็ไม่ชอบเพื่อนๆโดยไม่มีสาเหตุ อาจจะแบบอิจฉาเพื่อนๆโดยไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันเป็น กระจกไปสะท้อนตัวเขาอะค่ะ ว่าเขารับไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แสงของเพื่อนๆ เพราะมันเจิดจ้ามาก มันเป็นแสงที่เจิดจ้ามาก มันเป็นพลังงานที่งดงามมาก อืม แต่เพื่อนๆก็อย่าได้ไปแคร์เขาเลยนะคะ ถือซะว่าเขามาเป็นครูอะค่ะ มาทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เพื่อเติบโตก้าวไปข้างหน้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาผ่าน เอ่อ ที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย มันไม่ใช่เหตุบังเอิญอะไรนะคะ มันถูกจัดวางไว้หมดแล้ว เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้และก็เติบโตก้าวข้ามก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปค่ะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคะ อย่างที่ออร่าบอกค่ะ เอ่อ ได้ไพ่ภาพลวงตาเนาะ ฐานบุญแล้วก็ง่ายๆสบายๆ ก็อย่างที่ออร่าบอกอะค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามามันเป็นแค่ภาพลวงตาค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ผ่านเข้ามาในตอนนี้อะ มันเป็นภาพลวงตา มันเป็นภาพมายา ที่ ถูกขีดขึ้น ถูกสร้างขึ้น ถูกจัด จัดฉากขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้ ได้เรียนรู้ ได้เติบโต สามารถที่จะก้าวข้าม ก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคนั้นได้ เราไม่สามารถไปก้าวล่วงใครได้นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันมีเหตุผลในตัวของมันเอง ทุกๆคนก็มีเหตุผลในตัวของเขาเองทั้งนั้น เราสิ่งที่เราทำได้คือ เรา มองว่ามัน มันก็เป็นเช่นนั้นแหละค่ะ อืม มันก็เป็นเช่นนั้น เราไม่สามารถไป ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงให้ใครต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อเราได้ เราไม่ไป เราไม่สามารถไปบังคับหรือควบคุมใครได้อะค่ะ อืม เพราะมันก็เป็นเช่นนั้น เพราะแต่ละคนเขาก็จะมีนิสัยใจคอ มีรสนิยม มีบุคลิกท่าทาง เฉพาะตัวของเขาเอง ตัวเราก็เหมือนกัน เราก็จะมีบุคลิกท่าทาง มีรสนิยม ในแบบฉบับของเราเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไปสามารถไปควบคุมใครได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามามันก็เป็นแค่ภาพลวงตา เราต้องมองด้วยความเป็นกลาง เราหันมา ดูจิตดูใจตนเอง อืม ตามดูจิตดูใจรับรู้ทุกขณะ อืม อยู่กับลมหายใจของเราให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ อืม เพื่อนๆอาจจะบอกว่า อืม ทำไมธรรมะจ๋าจังเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้จ๋านะคะ มันก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงในการฝึกของเราอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำได้แค่ประมาณแค่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อืม มันก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำเลยนะคะ แต่ถ้าเราทำเล็กๆ ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะได้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นค่ะ อืม แล้วเราก็จะสามารถปล่อยวางได้เนาะ เราก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา มันเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นแค่ภาพมายา แต่ตอนนี้ออร่ามองว่าเพื่อนๆ ปัจจุบันเนี้ยเพื่อนๆอ่ะ สามารถทำได้แล้วแหละ เพราะตอนนี้ฐานบุญของเพื่อนๆอ่ะ มันเยอะมากอะค่ะ มีเยอะขึ้น อืม ฐานบุญของเพื่อนมันเปิดแล้วอะค่ะ ไม่ว่าเพื่อนจะหยิบจับอะไรมันก็อยากจะแบบง่ายๆสบายๆอะค่ะ เพื่อนๆดูมีความสุข ความสุขในปัจจุบัน มีความสุขมากๆอะค่ะ อืม ชีวิตของเพื่อนตอนนี้เป็นอิสระแล้วเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูง่ายๆสบายๆ ดูแบบ อืม <laughs> ไม่ได้ถูกควบคุมเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ ไม่ได้ต้องอยู่ในกรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะทำอะไรก็ได้ อืม ประมาณนั้นนะคะ อืมอื ไพ่ที่ได้คือเจริญก้าวหน้านะคะ แล้วก็ภาพลวงตาขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว อ่า แล้วก็เป็น ทุเลาเนาะ มองว่า ตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ผ่านเข้ามาเนี่ย มันอาจจะดูยากไปนิดนึงอะค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ตั้งใจมุ่งมั่น ในการทำเนาะ ในการทำในการสรรสร้างในการสร้างนะคะ น้ำกว่าจะเป็นน้ำแข็งได้เนี่ย มันก็ต้องใช้ระยะเวลา เหมือนกันค่ะ การที่เพื่อนๆจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ทำชิ้นงานหรือทำจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ใช้ความมุ่งมั่น ความตั้งใจอะค่ะ ใช้สติ ใช้ปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกัน แต่เชื่อได้เลยค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะบันไดเงินบันไดทองมันมาแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะ ก้าวเดินขึ้นไปได้เรื่อยๆ ทุก step ทุก step นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรก็จะเดินก้าวหน้า แต่ต้องใช้ความอดทน ความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัญหาทุกอย่าง หนี้สินทุกอย่างอะ ปัญหาทุกอย่างที่เพื่อนๆพบเจอ มันจะ มันก็จะทุเลาเบาบางลง และมันก็จะจางหายไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายาม ขยันหมั่นเพียร และทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะมาปรากฏความสำเร็จ มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงข้างหน้าของเพื่อนๆนะคะ ขอสรุปแล้วกันวันนี้เนาะว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรนะคะ ขอสรุปนะคะ สรุปก็คือ ทางที่ดี นาทีทอง มีการเติมไฟ แล้วก็คุณงามความดีค่ะ คือตอนนี้ เพื่อนๆได้เลือกเส้นทางที่มันถูกต้องแหละ ที่มันดีที่มันใช่ ซึ่งเป็นนาทีทองที่เพื่อนๆอ่ะ จะต้อง เติมไฟ เติมความมุ่งมั่น เติม passion เติมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป เติมความใส่ใจเข้าไปนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกเนี่ยหมายถึง เอ่อ หน้าที่การงานเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆได้เลือกงานที่มันถูกต้องกับตัวเอง ที่ใช่สำหรับตัวเอง ทางกาย ทางใจ ทางจิตแล้ว อืม ตอนนี้ต้องเติม passion เติมไฟ เติมทุกสิ่งทุกอย่าง เติมพลังให้กับตัวเอง เติมความมุ่งมั่น ขยันหมั่นเพียรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็มันจะมันก็จะประสบความสำเร็จในทางโลก ส่วนทางธรรมเพื่อนๆก็ได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ได้ทำ เอ่อ เขาเรียกไง สร้างบุญสร้างบารมี ตอนนี้คุณงามความดีของเพื่อนๆอะ ล้นเลยค่ะ ทรัพย์ก็เปิดแล้วเนาะ คลังทรัพย์คลังสมบัติของเพื่อนๆตอนนี้มันได้เปิดแล้ว มันล้นทะลักออกมาเลย รอให้เพื่อนๆนะคะ ไปหยิบไปกอบไปโกยค่ะ ประมาณนั้นนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆ สรุปไพ่อยากสรุปบอกอะไรกับเพื่อนๆอีกไหมคะ <laughs> ทางที่ดีขึ้นมาเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ เออ อ่า ก็คือจะบอกว่าตอนเนี้ย เอ่อ ตอนนี้เพื่อนๆน่ะได้เลือกทางเส้นทางที่ดีแล้วเนาะ แล้วก็มีการอาจจะมีรู้สึกหนาวๆร้อนๆบ้าง เพราะว่ามีการปรับพลังงาน มีการปรับระดับปรับเลเวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้อาจจะมีอาการแบบหนาวๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รับการสถิต ได้การรับ ได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ อืม ส่งสถิต เอ่อ พลังงานสถิตองค์วิชาความรู้อะไรอย่างเงี้ยให้นะคะ อืม ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ อืมธาตุน้ำสมบูรณ์ มีการปล่อยของแล้ว อืม ชื่อเสียงโด่งดัง คือตอนเนี้ย อืม ธาตุน้ำของเพื่อนๆน่ะ สมบูรณ์แล้ว แล้วก็ เอ่อ ขอให้เพื่อนๆน่ะ ลงมือทำ ลงมือทำ ลงมือแบบ ทำ ทำในสิ่งที่เพื่อนๆรักที่เพื่อนๆชอบ ทำในเส้นทางที่เพื่อนๆได้เลือกเนาะ ตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจ อืม แล้วมันจะความพยายามของเพื่อนจะเป็นผล ชื่อเสียงของเพื่อนๆจะโด่งดัง คนที่เข้ามาดูคลิปของออร่าวันนี้เป็นคนที่มี ในอนาคตจะเป็นผู้ที่โด่งดังนะคะ อืม เป็นผู้ที่มากด้วยทรัพย์ อืม มีชื่อเสียง มีเงินทอง แล้วก็มีแต่คนรัก คนเมตตา เป็นที่เคารพ ยกย่องของผู้คนนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ออร่าขอจบ เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอส่งพลังงานความรักความเมตตาให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆสามารถ ก้าวข้ามก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ ออร่าขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันนี้ออร่าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ